วันที่ 15 กรกฎาคมนี้เริ่มจ่ายเงินกลุ่มเกษตรกรที่ยื่นอุทธรณ์นะครับ ก็รอรับเงินได้เลยวันที่ 15 กรกฎาคมนี้นะครับ เริ่มจ่ายเลยนะครับสำหรับกลุ่มเกษตรกรที่ยื่นอุทธรณ์ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีข่าวเกษตรกรเกี่ยวกับกลุ่มที่ยื่นอุทธรณ์ไว้นะครับ ยื่นกันมานานรอกันมานานครับ คราวนี้ได้วันได้ตารางแล้วนะครับ ว่าจะเริ่มจ่ายวันที่ 15 กรกฎาคมนี้ก็คือกลางเดือนนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาติดตามชมรายละเอียดของข่าวกันนะครับ ก่อนที่จะไปฟังข่าวครับ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ หรือว่าหากข่าวนี้มีประโยชน์ก็กดแชร์ให้กับพี่น้องเราได้รับชมกันด้วย พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ หลังจากที่กรมบัญชีกลางนะครับโอนเงินให้กับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ บัตรคนจนนะครับจำนวน 1.4 ล้านรายนะครับ รับกันไปแล้ว 3,000 ตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวันที่ 3 ที่ผ่านมานะครับ วันที่ 3 วันที่ 4 ก็ทยอยโอนกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับ กลุ่มของผู้มีรายได้น้อย หรือว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการครับ คราวนี้ก็เป็นรอบของธกส.บ้างนะครับธกส.นะครับหรือว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ให้ทำหน้าที่โอนเงินเยียวยาเกษตรกรรอบ 3 ให้กลุ่มอุทธรณ์โดยโอนเงินเยียวยาเกษตรกรรายละ 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนนะครับ ก็ได้แก่ กลุ่มผู้อุทธรณ์นะครับกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือกลุ่มผู้อุทธรณ์ที่เข้าหลักเกณฑ์ที่รับเงินเยียวยาเกษตรกรจำนวน 73,975 ราย ซึ่งกระทรวงเกษตรได้รับแจ้งข้อมูลให้ ขออภัยครับกระทรวงเกษตรนั้นได้แจ้งข้อมูลให้กับธกส.ดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาแล้วเป็นบางส่วนนะครับและในส่วนที่ดำเนินการตรวจสอบความซ้ำซ้อนอยู่ระหว่างการแจ้งข้อมูลให้กับทางธกส.ดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาต่อไปนะครับ2คือกลุ่มผู้อุทธรณ์ที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์ครับ ไม่เข้าหลักเกณฑ์ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรหรือไม่เข้าหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเยียวยาภายใต้โครงการนะครับตามในมติคณะกรรมการกลั่นกรองและมติคณะครม.ที่เกี่ยวข้องนะครับจึงเห็นควรยุติการพิจารณาจำนวน 108,391 รายประกอบด้วยกลุ่มข้าราชการและลูกจ้างประจำ กลุ่มข้าราชการบำนาญและกลุ่มมีสิทธิ์ซ้ำซ้อนกับโครงการเราไม่ทิ้งกันกลุ่มได้รับสิทธิ์จากประกันสังคมและกลุ่มผู้มีสถานะเป็นสมาชิกครัวเรือนเกษตรกร เท่านั้นนะครับเป็นสมาชิกเท่านั้นแต่ไม่ได้เป็นเกษตรกรนะครับกลุ่มนี้เขาหยุดพิจารณาแล้วนะครับ กลุ่มที่ 3 กลุ่มผู้อุทธรณ์ที่ต้องรอผลการพิจารณาจำนวน 7,297 ราย โดยในจำนวนนี้ครับมีผู้อุทธรณ์จำนวน 2,814 ราย รอผลการดำเนินการลงข้อมูล กลุ่มเป้าหมายของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ซึ่งคาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จในวันที่ 10 กรกฎาคม 2563 หากผู้อุทธรณ์รายใดมีข้อมูลปรากฏในกลุ่มดังกล่าว ให้ดำเนินการตรวจสอบความซ้ำซ้อนและเสนอคณะกรรมการกลั่นกรองพิจารณาต่อไป สำหรับในกลุ่มที่ขออุทธรณ์การมีสถานะผู้เป็นประกันตนนะครับ ก็มีการตรวจสอบข้อมูลประกันสังคมณวันที่ 16 มิถุนายน 2563 จำนวน 1,537 ราย ได้ขอให้สำนักงานประกันสังคมพิจารณาตรวจสอบความถูกต้องและเหมาะสม ว่าจะสามารถรับดำเนินการต่อไปอย่างไร เพื่อเสนอคณะกรรมการพิจารณาต่อไปครับ ส่วนล่าสุดนะครับ ธ.ก.ส.ได้จัดทำตารางโอนเงินเยียวยาเกษตรกรทั้ง 3 กลุ่มไว้แล้วนะครับ โดยมีรายละเอียดตามนี้นะครับ คือวันที่ 15 ถึงวันที่ 21 กรกฎาคมเนี่ยนะครับ ก็จะมีการโอนวันละ 1 ล้านรายนะครับ และวันสุดท้ายวันที่ 22 ก็จะโอนอีกประมาณ 590,000 กว่าคนนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับ นาย อนันต์สุวรรณรัตน์นะครับปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ออกมายืนยันว่ากระทรวงเกษตรจะเร่งดำเนินการพิจารณาการอุทธรณ์โครงการการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 19 โดยเร็วที่สุดนะครับ เพื่อช่วยเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ และจะทยอยโอนเงินในรอบที่ 3 ตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปครับ นั่นก็คือข้อมูลข่าวสารที่เรานำมาฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนกันนะครับ ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารจากช่องทางของเราครับ ขอบคุณทุกท่านที่แชร์ข่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องเราได้รับชมกันครับ ลาไปก่อนขอให้มีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ